อ่ะฮะทุกคนลุงขุดเจอสัตว์ประหลาดหิมพานต์อีกตัวมาด้วยล่ะ ขออวดเลยแล้วกันนะ <laughs> นี่ไง มัจฉาเหรา จ้า ปลายักษ์มีหัวเป็นจระเข้ผสมนาคา ตัวใหญ่น้องๆตู้ขบวนรถไฟ ไอ้ด่างเกยใช้ยังตัวใหญ่ไม่ถึงครึ่งอ่ะโหแม่เจ้า ถึงจะตัวใหญ่แต่ว่องไวชะมัด เป็นปลาอัลลิเกเตอร์เวอร์ชั่นหิมพานต์ที่โหดสลัดสะบัดติ่งปลิงทะเลกว่าเป็นร้อยเท่าอ่ะ เด็ดสุดก็ตรงปล่อยไฟฟ้ามาช็อตเหยื่อได้ด้วยนี่แหละ วายซาเกสเกิน เจอปลาหัวมังกรว่าเปรี้ยวแล้วนะ แต่ถ้าเจอเจ้านี่เข้าทีเดียวเนี่ย จะเสียวกว่าไหมเนี่ย <laughs> ไง อยากเอาไปทำปลานึ่งมะนาวกันมั่งปะคอมเมนต์บอกหน่อยนะ อย่าเพิ่งลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงเดชสตอรี่ก่อนลวกก๋วยเตี๋ยวนะจ๊ะ พูดอะไรไปเนี่ยอีลุง <laughs> ลุงไปขุดสัตว์ประหลาดต่อก่อนล่ะ See you next time <laughs> บายจ้า